20นะครับ
ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นเลยค่ะ สีแดงใครได้ยินแล้วขึ้นสแตนนะจ๊ะรออยู่นะคะ
ป้ายของเรา คือป้ายที่อยู่หลังเรานะครับ ป้ายของเราคือป้ายที่อยู่หลังเรานะครับ
โอเค
ส่วนเลขที่ 20กว่าเอาวางไว้ที่
ตอนนี้เราถึงแถวอะไรละ
เปิดนะครับพัดลม ยังไม่เปิดเหรอเมื่อกี้เห็นเปิดอยู่
โอเค ตอนนี้เราอยู่แถวที่3ขาดเลขอะไรคะ ขาดกี่ป้ายคะ แถวที่ 3
แถวที่3 จะเป็นเลขที่21ถึง30นะครับ ใครนั่งแถว3ดูเป็นเลข21ถึง30ทางนิดนึงครับ ประมาณลงหนังนะฮะขยับเข่านิดนึง
โอ้ยสีแดงเรามาแล้ว ว้าว
เอา
ฮัลโหล ฮัลโหล โบกไม้โบกมือหน่อยลูก ค่ะพอสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่หรอกมันต้องป้ายสีชมพูแล้ว
ถือไปอักษรเดี๋ยวมันไม่ครบคนนะคะ
ปีครั้งที่ 56 นะครับ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่
ใครไม่มีป้ายมาหานั่งตรงที่มีป้ายก่อนนะคะแล้วไปอักษร 4นาที
3 ธันวาคมนะครับก็เริ่มนักเรียนนะครับ
แถว3เต็มไหมคะเต็มไหม
ทยอยขึ้นตามถังนะครับในแต่ละสีของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ
เต็มไหมคะ แถว 3เต็มนะคะ แถว 4 เต็มไหมคะ 31ถึง 40
ประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงเวลา 8 นาฬิกาตรงนะครับ
อันนี้ ถ้าตรงไหนไม่เต็มว่างนิดๆหน่อยๆฝากผู้ปกครองตอนยกป้ายอะครับผม
ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาตรงตอนนี้เหลือ
สีแดงเชิญขึ้นสแตนเลยนะ
ใช้สองมือแล้วกันเนาะ
20 นาทีนะครับเราก็จะเริ่ม
คะสีแดงเชิญขึ้นสแตนเลยนะคะ
ฝากนิด
หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับให้ท่านประธานเดินมานะครับเดี๋ยวขอพื้นที่ช่องวิ่ง
ชื่ออะไรคะ น้องเลขอะไรคะ
ในช่องวิ่งที่ ใหม่ นะครับลองพูดคุยกันก่อนนะครับในระหว่างนี้นะฮะ
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร สีแด ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีแดง1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เอามาเพลงถัดไปไหมคะ ต่อไปนะคะ ชมพู่ชมพู่ชมพู่สีแดงสู้สู้สีแดงสู้ตายสีแดงไว้ลายสู้ตายสู้สู้สีแดงสู้สู้สีแดงสู้ตายสีแดงไว้ลายสู้ตายสู้สู้ เอาสู้อะไรไม่เกิดเมียงูบาเดียวลูกอะไรไม่เกิดเมียงูลูกได้ทำได้ลูกได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้แย่ลูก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 
ให้เรานักเรียนหวังทำความดี สีแดงและขาวคือดาวสวรรค์ เราจะรักกันตลอดชีวิต จะอยู่ที่ไหนรวมใจชูสี รักสามัคคีบ่มีกลับลาย
เราเชียร์ของเราได้เลยเพราะเราไม่เมื่อยเพราะเราไม่เหนื่อย บาเดียวดูเธออะไรไม่เกิดเมียงู บาเดียวดูเธออะไรไม่เกิดเมียงู ลูกได้ทำได้
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยตุ้ยหนุ่ยของฉันวิ่งหน่อยเร็ว
ลูกได้ทำได้ลูกได้ทำได้
เข้าไปแล้วค่ะ
อย่าลูกอย่าลูกอย่าลูกบาเดียวดูเธออะไร สุดเลยค่ะ เรามาลาเล่นลมส่งเด็กอ้าวอ้าวอ้าวเด็กเด็กมาลาทะลาเล่นลมเด็กลองเด็กลอยบินทะลาทะลาเล่นลมเด็กลองเด็กลอย ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีแดง เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทะลาเล่นลมชมดี บินบินทะลาทะลาเล่นลมบินลองบินลอยบินทะลาทะลาเล่นลมบินลองบินลอย เก่งกระเด้งพร้อม
ฮัลโหล ขออนุญาตดรวันชาติครับ เพื่อความว่องไวนะครับ เดี๋ยวสีชมพูนะครับกับสีน้ำเงินนะครับ
เก่งกระเด้ง
และต้องลงมารอนะครับชมพูครับตรงม่วงเขียวนะครับ เดี๋ยวลงมารอได้เลยครับ ส่วนตรงนี้ครับสีแดงลงแล้วสีเหลืองนะครับเดี๋ยวลงมารอนะครับเพราะว่าเริ่มถึงเวลาเดินลงครับ
เก่งกระเด้ง สีแดงที่เก่ง สีแดงมาเก่ง กระเด้งออกไป
ถ้าไม่ต้องสนไม่ต้องสนเพื่อนเอาสนุกอย่างเดียว
15 วินาทีสุดท้ายค่ะ
จบการแสดงของสีแดงปรบมือ ยอดเยี่ยมครับต่อไปครับสีแสดครับ